งานในครั้งนี้เนี่ยถือว่าเป็นงานที่เอาแสดงผลงานของป่านมาเยอะที่สุดเท่าที่เคยจัดมาเลยหรือเปล่า
ใช่ครับใช่ครับเยอะที่สุดในชีวิตเลยครับ250 ชิ้นบวกบวก มีงานไม้เนี่ยประมาณ 60 ชิ้นครับแล้วก็ painting ก็อีกประมาณ100
อืม อืม
200 อะไรอย่างเงี้ยฮะ
ก็คือรวมทั้ง paint ใน canvas paint ที่เป็นสีน้ำด้วยงั้นเดี๋ยวลองให้ป่านพาทัวร์ดีกว่า
ครับ ได้ครับ
ว่างานในครั้งนี้มันมีลักษณะยังไงบ้างหรือแต่ละงานนี้มันมีจุดเด่นของมันยังไงนะครับลุยเลยครับ
โอเคได้ครับเชิญครับก็รูปนี้จะติดไว้ที่ห้องรับแขกอพาร์ตเมนต์ที่อเมริกาเพราะว่าภรรยาผมชอบดัมโบ้ก็เลยวาดให้เขาโอ้ยนี่ไฮไลท์
ฮะ อ๋อไฮไลท์เลยใช่ไหมฮะ
อันนี้ถือว่าเป็นเกียรติกับชีวิตผมมากเพราะว่าอันนี้คือป่าน
อ่า
collab กับพี่หนุ่มจิตติโรบอทนะครับ ป่านรู้จักพี่หนุ่มตั้งแต่ยังไม่เจอตัวครับตอนนั้นป่านยังน่าจะเป็นนักเรียนอยู่แล้วชอบไปเดินจตุจักรแล้วก็มีงานของพี่หนุ่มมาวางขายแล้วบอกคนนี้ใครเท่จังเลยรูปมัน
อืม อืม
แปลกจัง แต่ก็ไม่ได้รู้จักตอนนั้นมันไม่มีอินเทอร์เน็ต แล้วก็วันดีคืนดีป่านได้ทำอาชีพศิลปินแล้วก็เลยมีโอกาสได้เจอกัน โดยเฉพาะตอนเจอกันครั้งแรกเนี่ยป่านขอไปบ้านพี่หนุ่มเลยเพื่อแบบเราอยากไปเจอไอดอลของเราอ่ะ
อ่า
อยากรู้ว่าศิลปินเขาคิดยังไงทำงานยังไงเราก็เลยคุยกันถูกคอแล้วบังเอิญครับเมื่อไม่ น่าจะอาทิตย์ก่อนพี่หนุ่มมาบ้าน แล้วก็มานั่งเล่นกันสักพัก เฮ้ยพี่หนุ่ม collab ไหมผมจะมีแสดงพอดีพี่หนุ่มก็ได้สิ
อืม เราเรียกว่าโซนดีกว่ามาโซนเนี้ยเหมือนเรียบอยู่ในห้องนั่งเล่นของบ้านที่น่ารักน่ารักอบอุ่น cozy เนาะที่เขาเอามาจัดวางป่านคิดว่ายังไงครับ
จริงครับเห็นด้วย เห็นด้วยเลย
เออ
มองเข้ามาแล้วแบบหูอยากมานั่งสักพักใหญ่ๆอยากมาพัก
เพราะเขาเอางานตัวแกะไม้กับภาพเนี่ยเอามาปนกันได้เหมือนกับว่าวางไว้อยู่ในผนังของบ้าน
ใช่ป่านว่าจัดอย่างเงี้ยดีนะมันทำให้เรานึกถึงบรรยากาศว่าเอ๊ะถ้าเราไปตั้งห้องนั่งเล่นของเราอะมันน่าจะได้อารมณ์ประมาณนี้
เออ อ่า อืมใช่
เพราะว่าต้องบอกว่าบางทีอะคนที่มาเดินงานเขาคิดไม่ออกว่างานเนี้ยจะไปอยู่ที่ไหนแล้วเหมาะกับบ้าน
พอแล้วเขาซื้องานศิลปะไปแล้วเขาจะเอาไปทำอะไรต่อเขาจะไปวางตรงไหน
ถูกต้อง ถูกต้องอันนี้คือมันเป็น functional ของ art อีกอย่างหนึ่ง
คือนอกจากที่เราจะแกะไม้วาดบน canvas สีน้ำก็ยังต้องมีด้วยทุกวันต้องมีงานสร้างสรรค์สีน้ำออกมา
ต้องมีเหมือนผมทำเป็นกิจวัตรเลยครับ
อ่า
หลังเลิกคือป่านจะ5 โมงเย็นป่านก็เลิกแกะไม้แล้วก็เนี่ยทำระหว่างดูคลิปดู YouTube ฟังพอดแคสต์ก็จะนั่งอันนี้ไปด้วย
อืม ตรงนี้ที่ป่านทำเนี่ยมันคือแนวเป็นสีพาสเทลหมดเลย
อันนี้ก็จะพิเศษหน่อยเพราะว่าผ้าใบเนี้ยป่านต้องขึงเอง
อ๋อ
มันเป็นเทคนิคที่ผ้าใบ ที่ขายในท้องตลาดอ่ะไม่สามารถทำได้เพราะว่ามันวาดออกมาแล้วมันจะเหมือนสีน้ำ
ครับ อืมใช่ใช่
แต่ว่ามันเป็นสีอะคริลิกนะแต่ป่านก็ทำให้มันเหมือนสีน้ำเพราะว่าข้อจำกัดของสีน้ำอะครับกระดาษมันมีไซส์ใหญ่สุดได้ประมาณหนึ่ง
อ๋อ ฮะ
แล้วมันก็เก็บลำบากถ้ากระดาษให่ญ่ก็ต้องกรอบใหญ่แล้วมันก็ไม่เหมาะกับการ
ใช ใช่
ค้าขายเท่าไหร่พูดตรงๆแล้วกัน
อืม อืม
แล้วป่านน่ะก็ชอบวาดรูปขนาดใหญ่
อืม
ก็เลยหาทางว่า อยากได้สีน้ำขนาดใหญ่ที่สามารถคงทนและขนส่งง่าย
อืม
ก็เลยหาผ้าใบที่มันทำได้ขึ้นมา
อืมก็เลยต้องขึงเอง
ขึงเองแล้วก็กรรมวิธีในการทำมันก็ยุ่งยากมากนอกจากว่า
อ่า
เขาเรียกว่าอะไรอะทำเสร็จแล้วมันต้องเคลือบด้วยวิธีการเคลือบมันก็จะไม่ปกติแต่เปิดเผยไม่ได้นะครับเป็นความลับทางการค้า
ครับ อืม ของเฉพาะศิลปิน
ใช่ครับ
<laughs> มาเรามาต่อ อันนี้ก็ดูเป็นความเท่อีกแบบหนึ่งโดยเฉพาะสองภาพนี้แล้วก็ภาพนู้นมันมีเอกลักษณ์ของตัวเองนะในมุมเนี้ย
ใช่ใช่ป่านชอบสองอันจริงแล้วป่านชอบอันนี้มากด้วย
เออ
อันนี้เรานึกถึง
หรือ
กระดาษที่มันมาสีดำแล้วเราขูดสีออกเออป่านทำเหมือนกันก็คือทำสีข้างหลังก่อนแล้วก็เอาสีดำทับแล้วก็
อ่าใช่ใช่ใช่ เออ
รีบขูดก่อนมันแห้ง
อ๋อ อันนี้ก็ขูดเหมือนกันนะฮะ
อ่า ก็ขูดเอาแล้วมันตื่นเต้นดีตรงที่ว่าเฮ้ยขูดไปแล้วมันเจอสีอะไรนะ
อ่า อ๋อ
ที่เราเคยมันก็เซอร์ไพรส์
แล้วมุมนี้เหมือนกับว่าหน้าตาแปลกไปกว่างานของป่านที่เคยทำเนอะ
ใช่ครับ เป็นวัสดุใหม่ที่เพิ่งได้มาแล้วก็ทดลองทำ
เป็นอะไรอะครับ
เป็นหินครับ
หินเลยเหรอ
หินแต่เป็นหินสังเคราะห์หินที่มนุษย์สร้างขึ้น แต่ผมจำไม่ได้แล้วนะว่ามันเรียกว่าอะไร
อ๋อ อ่าอ่าอ่า
เออ แล้วก็
ความยากในการทำงานมันยากกว่าไม้มากน้อยขนาดไหนครับ
เครื่องมือมันอันตรายกว่าครับ
อ๋อเหรอฮะ
มันเป็นเครื่องต้องใช้เครื่องมือไฟฟ้าก็แบบพวกหมุนหมุนพวก
อ๋อ อ่าอ่าอ่า
สว่านอะไรเงี้ยครับแล้วก็ฝุ่นมันฟุ้งกระจายมากมลพิษมันสูง
เออ โอ้ใช่ ใช่
ก็เลยทำได้แค่นี้ครับแล้วก็เจ็บมือไปหมด
อืมแล้วทำออกมาแล้วเนี่ยเรา happy กับงานแนวนี้ไหมมากน้อยขนาดไหน
มากมากเพราะว่าความสนุกของมันก็คือ ตอนแรกอ่ะป่านก็ว่าจะทำตัวเล็กๆเพราะว่ามันแข็ง
อืม
แต่ว่าพอดูวัสดุที่มันมีรูพรุนเยอะๆครับถ้าทำตัวเล็กอ่ะรายละเอียดมันจะหาย
ฮะ อืม
แต่ถ้าใหญ่เกิน ไอ้รูมันก็จะดูเล็กเกินไป
อ๋อใช่มันเก๋ตรงที่มันมีรูพรุนด้วย
ใช่ผมชอบตรงที่มันมีรูพรุนแต่ถ้าใหญ่เกินมันก็ไม่งามผมเลยต้องหาไซส์ที่มันพอดีจริงๆซึ่งโจทย์มันคือตรงนี้เลย
มัน อืม อ๋อ อันนี้ก็เป็นเหมือนงานทดลองอีกงานหนึ่งของป่านเนาะ
ใช่ป่ะเรียกว่าเป็นการแบบถ้าเป็นซูชิเนี่ยเหมือนเอาชูวัตถุดิบหลักให้มันยังมีคุณค่าอยู่อะครับ
อ่า
ไม่ทำลายรสชาติมัน
แต่มันสิ่งที่ทำออกมาแล้วเป็น finish product ก็คือว่า มันคือหินนะแต่เรามองมันแล้วมัน soft อ่ะ
นั่นเป็นความตั้งใจผมปกติป่านจะไม่ทำงานโดยให้มันแบบเรียบขัดอย่างเงี้ยไม่เลยแต่ผมรู้สึกว่าพอมันเป็นหินน่ะ
เออ เออ
เราจะทำเป็นรอยสิวรอยอะไรเหมือนไม้อย่างเงี้ยมันไม่งาม
อืม อืม
มันดูแข็งเกิน
ฮะ
ผมต้องการ อ่อนนอกแข็งใน
อืม
ครับก็เรียนเชิญนิทรรศการ Would You Mind กับ Madskills Gallery นะครับที่ True Digital Park ป่านอยากให้คนมาดูงานโดยที่เหมือนมาเล่าเรื่องมาตั้งคำถามกับตัวเองผ่านผลงานศิลปะให้มันเป็นกระจกสะท้อนให้มันเป็นผู้รับฟังแล้วคุณอาจจะเห็นตัวคุณชัดขึ้นครับ